สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วกับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา มื้อนี้ฝนตกลิ้นนะครับผมโอ้แม่นฝนตกลิ้น ฝนตกอย่างแรงเลยครับเบิดมือเบิดเบ็ดเลย โอ้โห พายุอหย่างน้อช่วงนี้ ครับอยู่นาครับผมเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินก่อน พอดีใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้ ปลาปลาดุกปลาคอปลาเข็งครับผมปลาอยู่ไฮ่นาครับผม เลยสิป่นกินมื้อนี้คืออยากกินป่นปลากันนะกับลวกผัก โอ้มาตกหวาดหนาวครับผมสั่นเบิดล่ะ โอ้น้ำท่วมเบิดแล้วครับผม น้ำท่วมหนองสาแล้ว อุ้ย มีหนหมองอยู่หมองเศร้า เฮ็ดกับข้าวกันครับ นี่ผมก็ได้ปลาป่นป่นปลา ดังไฟก็บ่ได้ดังเตาแก๊สดีกว่าโอ้หนาว โอ้ยมือสั่นครับผม <laughs> หนาวอีหลีผมไป ตากฝนปลูก ต้นบักฮุ่งบักพริกบักหยังนะครับตากฝน เปียกหมดยอด อาบน้ำมือสั่นมือเหี่ยวไปเลย นี่ครับ ปลาคอปลาดุกครับผม กับปลาเข็งป่นสี่ตัว เอาแบบเผ็ดๆเลย ครับอีกอันหนึ่งลวกผักกะหล่ำ ผักบุ้งผักนั่นก็ไปเลาะเบิ่งแล้ว บ่มี เอาตามนี้แหละครับผมป่นปลา น้ำจน น้ำจนล้นหนองสาแล้วครับผม ล้นออกไปข้างนอกเลย โอ้พายุอิหยังมาผมก็บ่ได้ ติดตามข่าว ฝนก็ตกคักตกแน่แท้มื้อนี้ เปียกเบิดล่ะ โอ้ ป่นปลากันครับป่นปลาลวกผักกัน ลมพร้อมนะ หนาวหนาวหนาว ป่นปลา ใส่น้ำปลาแดกนะครับ หนึ่งช้อน สองช้อนเอาแบบเข้มข้นเลยครับ แบบซีไปเลย โอ้พี่ต้องรุ่นพี่ครับยังเข้มข้น กับปลาดุกนาของแท้ไปเลย นะครับเขาเอิ้นปลาป่นปลาข้อน้อย โอ้ ได้การแล้วครับ บกบกบกแล้ว โอ้ เปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้ว นี่ครับ สมบักกะโคลกครับผมบักกะทกลก ไม่ต้องยำครับผม ลึดๆเลยนี่ครับ หน่วยเพิ่มๆแน่หน่อยสมคักอิลิ นี่อยากซุกแล้วซุ่มเหลืองๆอยากออกสมเปรี้ยวหวานแล้วครับผม เดี๋ยวสดจับบาทกัน เดี๋ยวลวกผักกันครับ ลวก เฮ็ดอย่างเดียว เดี๋ยวกินลวกผักบุ้งพุ่นนะบ่มีครับผม โอ้ยเสียดายเยอะ เอาเอา หาเลาะแล้ว กับดุกดิกสิงโตสวัสดีครับ โอ้ยน้ำลายแตก อืมต้องยำครับผม เปรี้ยวครับ อืม อืม เดี๋ยวกัน นี่ครับ ใส่ลงไปเลย แต่ผมสิ เรียกกระดูกออกอยู่ครับผม ป่นปลา พริกเยอะๆแดงๆไปเลยครับผม ครับ เอา กระดูก ยังออกเบิดแล้ว ยอกครับผมมาที่นี่ตำ ตำยอกตำครับ ป่นปลา ป่นปลาหน้าครับผม ปลาคอปลาดุกหน้า กับบรรยากาศฝนตกแน่หน่อยเอ้ยแจ๋ว เติมน้ำปลาแดกลงไป ผมชอบ น้ำเยอะๆหน่อยครับ ครับป่นปลา โอ้น้ำมันจะเขียนใส่ น้ำต้มปลาร้าอีกเล็กน้อยครับผม ป่นปลามีลูกโดดพร้อมเด้อนี่ กินกับเลยครับผมมาเด้อมากินข้าวกันครับ นี่แหละครับมีลวกผักกับป่นปลาพอแล้วซ้ำนี่ สุดยอดแล้วแซ่บแล้วครับ ทีเด็ดแล้วครับมาที่นี่ คำเขายังไงครับผม ด้วยมาที่นี่ ลูกโดดพร้อม สองหน่วยนี่จน เออลูกดิก ลูกดิกกินบ่ปนลูกดิก ผักกับหวานหวาน อาทิตย์หนึ่งจึงมาทีหนึ่งครับผมติดผู้สาว จอยเขาจอย บาดเบิดแล้วผมน้ำหนาเพิ่ม อืม ไปเบิ่ง บนป่า โอ้ได้การแล้วครับป่นปลาลวกผัก บรรยากาศ เสียบตามบรรยากาศผมครับผม ฝนตกลิ้น ฝน แห้งเดี๋ยวลิ้นเดี๋ยวตกแห้งครับผม พบพ้อกันใหม่กับบรรยากาศอยู่บ้านสวนกับเมนู บ้านๆอีสานบ้านนาครับผม ป่นปลาดุก ครับ น้ำจะดีท่วมคลองผมหมดเด้ บรรยากาศดีกินข้าวอิ่มแล้วนอนแต่เว้นตัว พักผ่อนครับผม อยู่ดีมีแห้งครับผมโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวปลาดุกอีกสามตัวนะครับผมเมื่อคืนใส่เบ็ดย่างหมานเลยวะ ผมเหลือปลาดุกอีกสามตัวครับผมปลาดุกหน้าได้เนี่ย ตัวใหญ่คัก สองสามตัวโลนะครับเนี่ย ใส่เบ็ดสิบแปดหลังในปลาเก็ตโตปลาดุกซีครับผม ปนไปแล้วตัวหนึ่งครับปลาคอปลาเข็ง อยู่ดีมีแห้งครับผม พอกันไหมกับ กับข้าวแซ่บๆอยู่ให้อยู่หน้า วิธีนอนหน้าครับผม ฝนก็ตกดีครับได้การแล้วอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ